เคล็ดลับสุขภาพดีนะเคล็ดลับสุขภาพดีดียังไง แล้วใครล่ะจะมาช่วยเราดูแลสุขภาพให้ดีได้ อย่าลืมนะว่าหมอที่ดีที่สุดเลยอ่ะไม่ใช่ใครที่ไหน ตัวเรานี่แหละค่ะ ที่เป็นหมอที่ดีที่สุดเลย เนื่องจากว่าค้นพบนะว่าสุขภาพตัวเราเนี่ยคนที่จะมาสามารถดูแลรักษาเราให้ดีที่สุดเลยก็คือตัวเรานั่นเองดังนั้นเคล็ดลับสุขภาพดีวันนี้ที่จะเอามาแบ่งปันทุกคนเลยก็คือเราต้องหนึ่งเป็นไงคะต้องอารมณ์ดีนะอาหารดีอากาศดี เมื่อเราอาหารดีอารมณ์ดีอากาศดี อาหารดีคืออะไร อาหารที่เราต้องเลือกก็คือมันมีทั้งอาหารกายและอาหารใจนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะว่าสุขภาพที่ดีได้เนี่ยมันก็แค่ต้องกินอาหารครบห้าหมู่เท่านั้นไม่ใช่ค่ะไม่จริงเลยนะเนื่องจากว่าคนที่กำลังพูดอยู่เนี่ยเนื่องจากเป็นนักจิตวิทยาเนาะแล้วก็ค้นพบว่าเมื่อเราเข้าใจในสิ่งที่สุขภาพเราต้องการก็คือมันต้องอาหารดีอาหารกายดีอาหารใจดีด้วยถ้าอาหารกายดีอาหารใจไม่ดีมันก็สามารถป่วยได้เชื้อโรคอะไรก็ทำร้ายเราได้หมดเลยนะอ่านี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกสภาพแวดล้อมเช่นกันเวลาที่เราเลือกบริโภคหรือเลือกเลือกที่จะเอามาให้ตัวเองก็คือเวลาเจอข้อความดีข้อความอะไรข้อความไม่ดีหรือคำพูดไม่ดีหรือสภาพแวดล้อมไม่ดีเราต้องเลือกเราต้องตัดมันออกเลยนะไม่ให้มันมาทำร้ายจิตใจเราไม่ให้มาทำร้ายสุขภาพเรานะไม่อย่างนั้นสุขภาพเรามันจะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอนเมื่อเราสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีรับรองค่ะว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้นใครหมอที่ไหนจะมาสั่งให้เราอ่ะกินตื่นมากินอาหารอะไรใช่ไหมอ่าหมอที่ไหนจะมาสั่งให้เราอ่านอนนะนอนให้หลับหมอที่ไหนจะมาสั่งให้เราเนี่ยอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ดีนะแล้วก็สั่งให้เรานอนหลับนอนไม่หลับไม่มีนอกจากตัวเราเท่านั้นคิดเอานะว่าเราอ่ะจะคิดให้ตัวเองมีความสุขหรือคิดให้ตัวเองมีความทุกข์เมื่อทุกข์เมื่อไหร่กังวลเมื่อไหร่กลัวเมื่อไหร่เครียดเมื่อไหร่สุขภาพของเราจะเลวร้ายลงเท่านั้นนะจำไว้เลยว่าสุขภาพตัวเราไม่มีใครมารักษาเราได้นอกจากตัวเราหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้นอารมณ์ดีโอเคนะหาความสุขให้กับตัวเอง